สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับ ก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ครั้งนี้ถือว่าอัปเดตกิจกรรมเร็วมากนะ เพราะปกติอ่ะจะอัปเดตทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ถูกไหมครับ ครั้งนี้มาเร็วนะ มาวันพฤหัส แต่เสียดายคืออีเวนท์ที่แล้วอีเวนต์จี้โข่ง S แม่งไม่ได้ครับ ซึ่งผมขาดจี้ไก่แดงอยู่อันเดียวผมก็จะได้จี้ไก่แดง S แล้วครับ โอ้โหเสียดาย แล้วผมจะหมดแล้วที่ผมเสียเพชรไปตั้ง300กว่าเพชรคือเพื่ออะไร ผมก็ลืมอ่านประกาศด้วยนะว่าอีเวนต์มันหมดวันไหนไง ผมก็ไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ไงว่าอีเวนต์มันจะหมดวันนี้ไง โอ้โหแบบเสียดายเลยเพชรที่ผมเสียไป อ่ะช่างมาแล้วกันครับ สำหรับตัวละครใหม่ที่มาในวันนี้เนี่ยถือว่า ผมไม่รู้ว่าโหดหรือไม่โหดนะ น่าจะโหดพอสมควรไปดูความสามารถมันก่อนนะครับ ชื่อตัวละครว่าเทพโอดินป่ะ ตัวอักษรมันเล็กอ่ะเทพโอดินแล้วกัน ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ค่า status นี่ถือว่าค่ามาดูค่าคุ้มเต่าครับ ค่าคุ้มเต่านี่เยอะมากครับ คุ้มเต่า90ถ้าใส่อัญมณีไป ถ้าใส่อัญมณีคุ้มเต่าสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วบวกกับ buff เสริมที่มันบวกให้อีกเนี่ย โอ้โห คงน่าจะเกือบ110แล้วมั้งครับเนี่ย คุ้มเต่าเนี่ยนะครับ มาดูความสามารถครับ จี้ติดตัวนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่เดียวกับฉันโอกาส 70% โอกาส 70% เปอร์เซ็นต์ดิ บังคับย้ายไปยังพื้นที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉันก็คือจี้ไกด์นั่นแหละ นะครับ จี้ไกด์ที่ผิดพลาดอ่ะนั่นแหละนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ 70% เยอะอยู่นะครับ ส่วน skill นะครับ skill เมื่อตกยังแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส 60% จับฝ่ายตรงข้ามที่เดินผ่าน เอฟเฟกต์ป้องกันไม่มีผลนะครับ เอฟเฟกต์ป้องกันก็คือพวกใครที่มีออฟเสริมพวกป้องกันการโจมตีหรือใครที่มีโล่ GM เนี่ย อันนี้มันจะไม่มีผลนะครับ แต่สำหรับ skill ติดตัวเนี่ยผม งงอยู่นะ ผมยังงงอยู่ มันเขียนบอกว่า เมื่อตกยังแลนด์มาร์คของฉัน เมื่อตกยังแลนด์มาร์คของฉันนี่คือ ก็คือเป็นเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม อันนี้ผมยังงงอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆทราบก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่างหน่อย เพราะว่าผมยังงง ผมงงตัว skill ติดตัวมากเลยเนี่ย ตกลงคือ ไอ้ที่เขียนบอกว่าเมื่อตกยันแลนด์มาร์คของฉันเนี่ย เป็นเราหรือว่าฝ่ายตรงข้าม ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อ่ะมาดูวิธีหาครับ วิธีหาเนี่ย ก็แน่นอนครับ ก็ต้องหาจากร้านค้าคริสตัลครับ ก็คือให้เพื่อนๆเปิดแจ็คพอตสะสมคริสตัลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาคริสตัลเนี่ยไปแลก ขอบอกว่าราคาแม่งโคตรมหาแพงเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านค้านะครับ นี่คริสตัลนะครับ นี่ครับ ราคา 25,000 คริสตัลครับ แม่งมัน ทำไมมันแพงขนาดนี้อ่ะ เพราะปกติอ่ะ เวลามีตัวละครตัวไหนที่ให้หาจากร้านค้าคริสตัลเนี่ย ปกติราคาจะอยู่ราวๆประมาณ ถ้าแพงสุดอ่ะ อย่างน้อยแพงสุดก็จะประมาณ 15,000 คริสตัลถูกไหมครับ ถ้าถูกสุดก็ไม่ถึง10,000คริสตัล อย่างตัวเซียร่าเนี่ย ผมจำได้ว่าตัวเซียร่าที่ให้หาจากร้านค้าคริสตัลผมจำได้ว่ามันให้แลกราคา10,000คริสตัลใช่ปะผมก็จำไม่ได้แล้ว น่าจะประมาณนั้นนั่นแหละนะครับ แต่ครั้งนี้ราคาแม่ง 25,000 นะครับ โอ้โหทำไมมันแพง อ่ะ มาดูตัวอื่นมาครับ อันนี้เป็นตัวอะไร ดาร์กจิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 25,000 เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีโอพัตรานะครับ อันนี้เป็นคีโอพัตราธรรมดานะ ไม่ใช่ตัวไว้นะครับ แล้วก็ตัวเทพีสกูนะครับ อันนี้ราคา 15,000 นะครับ แล้วก็ฮาโลวีนจิ้งจอกสาวจีฮิโร่ก็ 15,000 นะครับ นี่ตามนี้เลยไซคีก็ 15,000 นะ โคอี้ก็ 15,000 นะครับ นี่ตามนี้เลยใครอยากได้ตัวไหนก็ไปแลกเอานะครับ แน่นอนครับก็ต้องหาจากเนี่ยครับ ต้องหาคริสตัลจากสุ่มแจ็คพอตซึ่งขอบอกว่ารอบนี้ค่าสุ่มแม่ง10เพชรครับ GM ไม่ลดเลยครับ เพราะปกติที่ผ่านมาเวลาให้หาคริสตัลเนี่ย ปกติ GM จะลดเหลือ5เพชร แต่ครั้งนี้แม่ง ขี้งกครับ ไม่ลดเลย10เพชรครับ แล้วแพงมาก แล้วผมยังไม่รู้เลยว่าโอกาสได้คริสตัลเนี่ยมันยากหรือเปล่านะครับ อ่ะ ผมเปิดได้แค่2ครั้งนะ เพราะว่าผมมีแค่29เพชรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูว่าจะได้คริสตัลง่ายหรือยาก โอ้โห รู้สึกว่ามีโอกาสเปิดได้ตรงๆจากแจ็คพอตด้วยนะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตตรงด้านขวาครับ เทพโอดิน ถ้าใครดวงดีเนี่ย มีโอกาสเปิดเจอจากแจ็คพอตเลยนะครับ อ่ะ ก็ได้มาแค่20คริสตัลเอง ซึ่งปกติอ่ะตามหลักของเกมเศรษฐีเซิร์ฟไทยเนี่ย เวลาเปิดหาคริสตัลจากแจ็คพอตเนี่ย ปกติถ้าได้น้อยสุดนะ ก็ได้แค่10คริสตัล ถ้าได้มากสุดก็ผมได้แค่100คริสประมาณ100กว่าคริสตัลเอง คือมันจะได้ประมาณไม่เกินนี้เนี่ยแหละ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตในแจ็คพอตอ่ะ มันจะมีโอกาสได้หลักพันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น 1,000 3,000 4,000 คริสตัล ซึ่งโอกาสได้ยากครับ ซึ่งแล้วราคาแม่งตั้ง 25,000 แล้วนึกดูสิ ใครจะไปเก็บถึงวะ ผมยังงงอยู่นะครับ นอกจากคนที่จะเก็บถึงเนี่ยก็คือคนที่ดองคริสตัลไว้เยอะๆไงคนที่ดองคริสตัลไว้เยอะโอกาสที่จะถึง 25,000 เนี่ยมันมีสูงไงนะครับ อ่ะมาดูที่กิจกรรมอีเวนต์ว่ามีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรนะกิจกรรมตัวละครกิจกรรมไอเทมไม่มีมาดูอีเวนต์เล่นครับ อีเวนต์เล่นนี่ก็ชนะ Triple Line Tourism แจก300คริสตัลนะครับ ก็อันละ100คริสตัลแล้วก็เล่นครบ2รอบเอ้ยไม่ใช่ดิ อันไหนวะ เล่น1รอบก็ได้20คริสตัลนะครับ แล้วก็เล่นครบ5รอบเนี่ยได้ลูกบาศก์คริสตัลนะครับ ก็เอาลูกบาศก์คริสตัลเนี่ยไปหมุนนะครับ รู้สึกว่ารางวัล login อ้าว โฆษณามาจากไหนเนี่ย อ่ะมาต่อครับ รู้สึกว่ารางวัล login GM มันจะแจกนะลูกบาศก์คริสตัลน่ะได้หรือเปล่าวะรู้สึกจะไม่ได้นะครับ อ่ะมีอะไรอย่างอื่นอีกเอ่ย แล้วก็นี่ครับ ตรงเนี่ยครับแคมเปญสวัสดีปีใหม่ต้อนรับปี 2017 อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ฉลองวันตรุษจีนหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบนะครับกิจกรรมที่1เพียงแค่ส่งใบ clover ทองก็ได้รับรางวัลจากการเชิญแล้ว เมื่อเพื่อนได้รับใบ clover ทองและเข้าเกมรับรางวัลจากการเชิญเพื่อนกลับมาสำเร็จอ๋อก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเราส่งใบ clover ทองแล้วเพื่อนกลับมาเล่นเนี่ยเราน่าจะได้ของรางวัลนะครับแต่โอกาสได้ยากอ่ะนอกจากถ้าว่าเราอ่ะจะไปชวนเพื่อนมาจริงๆอ่ะถ้าเกิดเรารู้สึกเราโอ้ทำไมช่วงนี้ทำไมผมพูดผิดๆถูกๆเนี่ย ก็คือถ้าอยากให้เพื่อนกลับมาเล่นเนี่ย หรือไม่ก็ให้เวลาส่งใบ clover ไปเสร็จเราก็ไปเรียกเพื่อนมาเฮ้ยเพื่อนช่วยกูเข้าเกมหน่อยได้ไหมกูจะเอาของอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับสะสมคะแนนตามจำนวนที่จำนวนเพื่อนที่กำหนดโดยได้รับ5คะแนนต่อการเชิญ1ครั้งนะครับ อ๋อนี่ครับก็คือ5คะแนนต่อการเชิญ1ครั้งนะครับและคะแนนเนี่ย นี่ตามนี้เลยนะครับ100คะแนนนี่ได้เป็นกล่องอัญมณีประกายผลึกด้วยนะ ก็คือ5เหลี่ยมนั่นแหละ50คะแนนได้50เพชรด้วย รับอ๋อนี่ครับตามนี้เลยใครที่มีคะแนนก็มากดแลกได้นะครับเชิญเพื่อนโดยการส่งใบ clover ทองได้สูงสุด10ครั้งต่อวันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปลองเชิญดูดีได้ไหม ให้ส่งใบ clover ทองเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะน่าจะครบ10คนละ เดี๋ยวลองไปดูในเมนูดีๆว่ามันขึ้นไหม อ๋อ นี่ครับ นี่กดรับได้แล้ว นี่ก็ได้ลูกบาศก์เพชรแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น100คริสตัล อ๋อ ก็คือหมายความว่าถ้าส่งใบ clover ทอง10คนจะได้50คะแนนนะครับ เท่ากับว่า วันถัดไปเนี่ย ถ้าผมส่งอีก10คนก็จะได้100เพชรนะครับ ส่วนอันนี้คือเสมือนกับว่าสะสมไปเรื่อยๆไงรางวัลสูงสุดก็เป็น500ก็ได้เป็นวัตถุแห่งแสงสว่าง S บวกนะครับ คุณวัตถุแห่งแสงสว่าง X คุณได้รับ อ๋อ นี่ครับ โอ้โห แล้วเมื่อกี้ผมไปกดแลกทำไม เสียดาย โอ้โห คะแนนผมมีอยู่50คะแนน โอ้โห แล้วผมไปกดแลกไปแล้วด้วยอ่ะ ไม่งั้น โอ้โห ผมแลก50เพชรเลยเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไว้รอวันพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ก็ได้อีก50คะแนนนะครับ อ่ะ ก็อย่าลืมไปกดส่งใบ clover กันได้เนาะ ใบ clover ทองอ่ะนะครับ อ่ะ เปิดกุญแจสัก10ดอกดิ เนี่ยครับ อ๋อ นี่มีโอกาสเปิดเจอ dark จิ้งจอกสาวด้วยนะ เนี่ยครับ มันเปิดได้แต่10คริสตัลอ่ะ โอ้โห ถ้าได้แต่10คริสตัลอย่างเงี้ย แล้วเราชาติไหนมันจะเก็บถึง25,000เนี่ย น่าจะชาติหน้าซะแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้โห เราตั้งราคาไว้สูงเกินอ่ะ เท่าที่ผมดูความสามารถนะ จี้ติดตัวก็โหดอยู่นะ เพราะว่าจี้ติดตัวเป็นไกด์ 70% อ่ะ ส่วนไอ้ skill อ่ะ skill ผมยังงงอยู่นะ ที่บอกว่าตกอะไรเมืองเราอ่ะ แล้วพอฝ่ายตรงข้ามเดินผ่าน มีโอกาสดึงฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ใช่ตามความคิดของผมหรือเปล่าอ่ะ นะครับ อ่ะ ขออีกสัก5กุญแจแล้วกัน เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วนะครับ โอ้โห แล้ว GM ขี้งกนะครับ10เพชรไม่ลดเหลือ5เพชรเลยครับ โอ้ ได้10เพชรครับ อ่ะ ไปรับมา ตอนนี้มีอยู่39เพชร โอ้ ได้มา20ครับ เปิดให้เพชรหมดไปเลยครับ โอ้700คริสตัลโอ้โห เฮ้ย อันนี้ผมฟุกหรือว่าผมดวงดีคะเนี่ย โอ้โห อ้าวเพชรหมด โหเมื่อกี้ โอ้โหได้700คริสตัลโอ้โหเมื่อกี้ผมฟุกหรือว่าผมดวงดีฮะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โหนี่ตั้งแต่ผมสุ่มแจ็คพอตมานี่ผมได้เยอะสุดนี่คือ700นะนี่เป็นครั้งแรกนะครับเพราะปกติเวลาผมสุ่มแจ็คพอตอ่ะผมจะได้มากสุดแค่100กว่าคริสตัลเองน้อยสุดก็10คริสตัลนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองกลับไปดูที่ตัวละครใหม่ดิ อ่ะกลับไปที่ตัวละครใหม่ไปดูที่ความสามารถนะครับ เนี่ยครับผมยังงง skill มันเลยมันเขียนบอกว่าเมื่อตกยัง landmark ของฉันโอกาส 60% เนี่ยจับฝ่ายตรงข้ามที่เดินผ่าน เมื่อตกยัง landmark ของฉันจับฝ่ายตรงข้ามที่เดินผ่าน ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเราตกไปยัง landmark ของตัวเองป่ะแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านแล้วดึงฝ่ายตรงข้าม ใช่อย่างนี้ป่ะอันนี้ผมยังงงอยู่นะ ตกลงคือไอ้ฝ่ายที่จะต้องไปตก landmark ของเราอ่ะ คือเป็นเราหรือว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือยังไงอันนี้ผมยังงงอยู่นะสำหรับตัว skill นะผมยังงงอยู่เพราะฉะนั้น ใครที่ทราบเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะไม่งั้นผมก็งงอยู่อย่างนี้นี่แหละนะครับ อ่ะก็ผมคงรีวิวอีเวนต์ใหม่มาเท่านี้กันนะครับก็ ถือว่าอีเวนต์เนี้ยอัปเดตค่อนข้างเร็วเดี๋ยวดูประกาศนิดนึงดิ เดี๋ยวไปดูประกาศนะครับว่า buff เสริมคืออะไรนะถ้าอัพตัน มันต้องมี buff อ่ะเวลาอัพเต็มอ่ะ นี่ครับ buff นะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark นะครับ โอกาส 60% ถูกกักขังและจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งเมื่อถูกปล่อย รับ buff เสริมอัปเกรดการ์ดเทพโอดิน S บวกถึงเวลสูงสุดในระยะเวลากิจกรรมจะได้รับ buff ความสามารถเป็นเวลา2สัปดาห์ นะครับก็จะได้คุ้มเต๋าโบนัส โอ้อย่างละบวก7นะ แล้วก็ skill อันนี้เป็น buff เสริมนะครับที่จะได้นะครับก็คือเป็นฟองสบู่ของมิลาดนั่นแหละก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามตก landmark เราอ่ะ ก็คือมีโอกาสที่จะโดนกักขังนะครับขอบอกว่าตัวเทพโอดินเนี่ย เป็นสายล้มละลายโดยเฉพาะอ่ะ นะครับเป็นสายล้มละลายเลยนะครับไม่ใช่สาย victory ไม่ใช่สายจบเกมไวเลยแต่เป็นสายล้มละลายนะครับ ถือว่าตัวละครตัวเนี้ยเอามาหัก ก็คือยังไงตัวละครเนี้ยถือว่าเอามาหักหน้าไอ้พวกคนที่ใช้จี้โล่ GM กับ ออฟเสริมที่เป็นออฟป้องไออะไรอะออฟป้องกันการโจมตีอะโอ้โหแบบ แล้วผมอะเป็นคนที่ชอบใช้โล่ GM ด้วยไงโหอย่างเงี้ยผมก็ตายห่าเลยดีอย่างเงี้ยถ้ามีตัวละครอย่างนี้เข้ามานะครับ เนี่ยผมก็ยังงงอยู่นะเมื่อตกยัง landmark ของฉันคือเป็นเราหรือว่า เป็นฝั่งเราหรือว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามนี่ผมยังงงอยู่นะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆที่รู้นะครับ อ่ะผมคงรีวิวอีเวนต์ใหม่ไว้เท่านี้กันนะครับก็ ใครที่ได้ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ขอยินดีด้วยแล้วกันนะครับก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ